โย
เย่
สวัสดีครับผมวันนี้
สวัสดีครับ
เราสองคนนะฮะจะมา unbox เพื่อรีวิวไง
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทีทีทียิงที
เว้ยอีกนิดนึงลมมันลมลมลมมันย้อนมา
ลาย Candy Toy เนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยมีคำถามว่า เอ๊ะไอพวก SMP แล้วก็พวก Sodo Chronicle เนี่ย
อ่า
มันเป็นยังไง
ผมโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะมาก
เรื่อง
เรื่องเกี่ยวกับเนื้อพลาสติกเอยหรือนู่นนั่นนี่เอย
อืม
เอ่อคืออย่างนี้คือไอ้ลายเนี้ยครับ SMP เนี่ยจริงๆแล้วชื่อมันจะไปคล้ายกับ
อืม
super minipla ใช่ไหม
อ่า SMP เหมือนกัน super minipla อ่า
เออ ใช่แต่เนี้ยโชคุกันโมเดลลิ่งโปรเจกต์เนี่ยมัน
ก็ SMP
แต่อันเนี้ยไม่ใช่เขาว่ากันว่าอันเนี้ยมันมีความเขาเรียกว่าความละเอียดมากกว่าเนื้อพลาสติกสัมผัสก็ต่างกันแล้วที่สำคัญคือดีไซน์ของมันอ่ะถูกทำให้มันแบบว่าดูเขาเรียกว่าดูสวยแล้วก็ดูทรงมันเจ๋งกว่า
อืม เหรอ ครับผม
ซึ่งผมเอาจริงจากใจเลยฮะผมไม่เคยแตะเลยแล้ววันเนี้ยผมก็เลยจะมาลองกัน
เปิดโลกลายหุ่นยนต์ของเซอร์โตเปล่า
จริงอันนี้ซีเรียสนะนะซีเรียสนะเนี่ย
หลายๆคนที่เคยติดตามลายของ Kamen Rider เนี่ยก็จะมีตีที่ติดหูอยู่ก็ฟิกูอาร์ตและอีกอันหนึ่งก็จะเป็น
ครับ ครับ
Figure-rise Standard
อ่าที่คุณลองต่อบ่อยๆ
ถูกต้องนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะมาแกะให้ดูนะครับ
เออ
Sodo Chronicle ของ Kamen Rider ไกมุ
อ่า ชี้ต่างนิดนึงว่ามันมันจะมีอีกชื่อหนึ่งที่ใกล้เคียงเหมือนกันนะ
shodo
เออ
มันจะมี shodo อีกอันหนึ่งแต่อันนี้เป็น So-do นะครับ
เออ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ดูว่า
อ่า ครับ
มันเป็นยังไงแกะออกมาแล้วเป็นไง
อ่า
เรามาว่ากันที่ Sodo Chronicle ก่อน อันนี้เราเราหยิบกล่องคู่มานะ
ได้เลย
เป็นไกมุนะครับ
อืม ครับ
หลายๆคนนะถ้าเกิดไปเดินห้างเนี่ยก็จะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันมีแบบไกมุสองแบบวะ
อืม
มันออกมาแล้วมันยืนสองคนละท่าอย่างนี้เหรอ
อ่า
จริง ๆ แล้วลายนี้นะครับเป็นลายของ Action Figure นะ
ครับ
คือหมายถึงว่าเป็น figure ที่เราสามารถเอามาจัดท่าจัดทางได้
ดูหลังกล่องปุ๊บรู้เลย
ใช่ พอพลิกหลังกล่องมาปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า อ๋อ กล่องหนึ่งมันเป็นตัว
เป็นกล่องคู่อ่ะใช
และอีกกล่องหนึ่งมันเป็นชุดเกราะ
่ ถูกต้องครับ
อ่าก็คือตามกิมมิคของเขานะ มี body แล้วก็มีชุดเกราะมาเสริมนะ
อืม
แล้วก็เขาจะมีฐานมาให้ด้วยนะ เอาไว้แบบโชว์เฉพาะชุดเกราะอย่างเดียวเหมือนแบบเหมือนซามูไรโบราณ
ครับ อ่า อ่า
อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู
อ๋องั้น งั้นก็คือเบอร์หนึ่งคู่แบบเบอร์สองแบบนี้ไป
ใช่ เบอร์หนึ่งเบอร์สองอันเนี้ยเซตเนี้ยจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับ ก็จะเป็นไรเดอร์ตัวหลักของซีรีส์นะอ่าเริ่มจากส้ม
อ่า ครับ
กล้วยอ่าองุ่น
อ่า
แล้วก็เมลอน ข้างในเขาเหมือนจะมีไอ้นี่ว่ะ เหมือนจะมีคู่มือให้ว่ะ ทุกตารางนิ้วถูกใช้อย่างคุ้มค่านะ เพราะว่าด้านในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีคู่มือให้นะ
ครับ อ่า
อ่ะอันนี้สายแกะกล่องเก็บกล่องนี่อาจจะต้องหลั่งน้ำตานิดนึงนะฮะ
<laughs>
ตัวงานเนี่ยจะทำสีมาประมาณนึง คุณผู้ชมลองดูนะ เนี่ยคือตัวดิบๆที่เพิ่งแกะออกมา คุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงหัวตรงหน้าแข้ง
อืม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 
นะครับก็มีการทำสีมาแล้วนะฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ยอยู่ที่เราจะเลือกว่าเราจะเอาไปทำสีเพิ่มเอง เพราะตัวงานเป็นชิ้นพลาสติกไง
ครับ
มันเพ้นได้นะครับ หรือไม่ก็นี่เขามีสติกเกอร์มาให้
อ่า
นะฮะ แล้วก็คู่มือการแปะสติกเกอร์ก็จะอยู่ในนี้ด้วย
ของ ของผมก็เหมือนกันก็คือเป็นคู่มือสติกเออเป็นคู่มือเป็นสติกเกอร์แล้วก็ paint สีมาเฉพาะจุด
อย่างดาบเนี้ยก็แปะสติกเกอร์หน้าหลังนะถ้าไม่พ่นสีนะ
ครับ
อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าไงดีวะพี่โอ๊ตงานมันจะเป็นงานแบบเหมือนเป็นซื้อไปให้เด็กๆเล่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันทนทนน่ะผมผมว่ามันประหยัดกว่า คนส่วนใหญ่ก็จะบอกเฮ้ย Figuarts สวยกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันดีตรงที่ในปริมาตรราคาเท่าๆกันเนี่ยคุณสามารถซื้อได้แทบจะยกเซตเลยนะ
เฮ้ย คือเข้าใจไม่และอีกอย่างหนึ่งอันเนี้ยเออเขาเรียกเป้าหมายต่างกันมากกว่าครับอันเนี้ยเป็นขนาดเล็ก
อืม ใช่
ให้เล่นกันแบบสนุกสนุกแบบขำๆ
ง่ายๆเล่นง่าย
ใช่แต่แต่เอาจริงๆนะเนี่ยการลงสีกับอะไรมันไม่ไม่ขำเหมือนกันนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยชิ้นส่วนเนี้ยชิ้นส่วนตรงเกาะอกเนี่ยฮะ
ๆเออ
คือเขาลงสีมาสวยมาก
ใช่ metallic มาเลย
ลงสีเงา ใช่ครับผมเนี่ยฮะมันต่างอย่างเห็นได้ชัดจนโอ้เจ๋งดีเว้ยได้ฮะ
จริงๆแล้วผมว่ามันมันเป็นงานราคาถูกที่เปิดช่องว่างให้เราได้ใส่แรงกับมันหน่อยนะเพราะผมชอบพูดเสมอว่าพวกแบบพวกพลาสติกประกอบหรือว่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม
มันมีช่องว่างให้เราเนี่ยสามารถเอาไป custom ทำสี นี่คุณลองดูผมลองแปะสติกเกอร์ให้ดูฝั่งหนึ่ง
ครับ
นี่ อันนี้คือแปะสติกเกอร์แล้วนะ
อ่า
เอ อก็ก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากจะทำสีนะก็ได้นะ
สังเกตนะครับว่าอันเนี้ยมันจะมันจะไม่ค่อยเรียบเพราะว่ามันโดนพื้นที่
อ่าใช่
อยู่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะฮะต้องใช้นี่ฮะผ้าเอาเสื้อ คุณผู้ชมจริงๆเสื้อค่อยๆลูบเขาไป ค่อยๆลูบ ให้ให้จุดของเขายังอยู่
คุณผู้ชมลองดูนี่นะครับ นี่คือลวดลายของขาข้างซ้ายนี่นะฮะที่ผมติดสติกเกอร์ลงไปนะ
อ
เห็นไหมื
ม
ถ้าเกิดติดดีๆเนียนๆเนี่ยมันก็เนียนอยู่นะ แต่จริงๆอะผมว่ามันมันเหมาะกับการการ repaint สำหรับใครที่อยากจะได้ line product ที่มันแบบครบๆแล้วมาเยอะๆ แล้วก็แบบเอามาเล่นทีเดียวแบบเยอะๆอะคือผมว่ามันการเอามา repaint อะมันก็เอามาตั้งโชว์ได้นะฮะ ไม่ขี้เหร่ Nine of
ซาย สเปีย
Spear
คือคุณผู้ชมคือนี่อันนี้คือแบบฐานเขาจะให้ฐานมันมายึดกับตัวได้อันนี้โดนลมแอร์
ใช่ ถูกต้อง
มาเลยโยกโยกแต่จริงๆมันยืนได้
เออ มันยืนได้ด้วยตัวเองว่ะ
คือไอ้คือคืออะไรนะ action fig อะที่จุดขยับอะมันสามารถขยับได้จริงแล้วผมก็ทำท่านี่ไง
เออ เออ อันนี้คือหมดข้อกังขาแล้วนะ
อ่า
ว่ามันเป็น action figure ที่สามารถจัดท่าจัดทางได้ค่อนข้างอิสระ และที่เจ๋งคือตัวงานนะครับ
ครับ
มันมีกิมมิคอยู่นิดนึงเนี่ย สมมุติว่าเป็นไกมุนี่ใช่ไหม
อ่า ครับ
ตรงเกราะเนี่ยของบารอนก็น่าจะเป็นเหมือนกันเนี่ยมันสามารถขยับอย่างนี้ได้กึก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 
ครับ อ่า
คุณรู้ไหมเวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาทีที่หายไปเนี่ย
ครับ
ที่พวกผมประกอบสองตัวเนี้ย ช่วงเวลาที่เราเอามาเล่น และเราติดสติกเกอร์นะ
อืม
ผมบอกเลยว่ามันทำให้ผมรู้สึกถึง ถึงวัยเด็ก เพราะว่าตอนที่เราโตมาเนี่ยเรามีความโหยหาความสมบูรณ์แบบลายที่เราเล่นก็สวยจนบางครั้งเนี่ยเราเราลืมไปแล้วเราลืมไปแล้วว่าในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ยมันมีความสนุกแบบนี้เราเคยสนุกกับอะไรง่ายๆแบบนี้แบบมันก็ไม่ได้เด็กจ๋าถึงขนาดว่าแบบโอ้โห
อ่า
เด็กจนเกินไปคือมันยังมีความสวยงามในแบบผู้ใหญ่ให้เราได้รู้สึกว่าเออ อย่างน้อยๆเนี่ยติดสติกเกอร์อ่ะ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ครับ
อันเนี้ยต่อให้ดูสองตัวแต่จริงๆแล้วครบครบเนี่ยมันมีสี่
แล้วถ้าต่อครบสี่มันจะสวยมาก
ถูกต้องและ line product นะไอ้ที่เจ๋งๆถ้าเกิดถามผมว่า
อืม
shodo เนี่ยอะไรเจ๋งหนึ่งออกเยอะออกครบแก๊งไม่พอ
ครับ ครับ
ไกมุริวคิเนี่ยเป็นที่โจษจันกันในกลุ่มของคนที่เก็บคาเมนไรเดอร์เลยนะ
อ่า โอ
ว่า shodo เนี่ยแม่งทำมาสุดสุดตรงไหนรู้ไหม
้ ครับ
มีตัวไม่พอ
อืม
มีสัตว์เลี้ยงมาด้วยไอสัตว์คู่หูอ่ะอย่างริวคิคู่มังกร
อ่า
ไนท์คู่ค้างคาว
ครับผม
ไม่มีลายไหนทำนะครับ
ครับโอ้โห
อันนี้เนี่ยคือเหมาะกับมือใหม่มากๆที่แบบอยากจะเก็บสะสมแบบไรเดอร์สักลายหนึ่งหรือไม่ก็เป็นคุณพ่อที่อยากให้ชอบไรเดอร์และอยากให้ลูกเล่นไรเดอร์แต่ไม่อยากให้ลูกเล่นไรเดอร์ เอช เอส เอฟ ของตัวเอง เออ
<laughs> อันนั้นมันแพงไงตัวนั้นเป็นพัน
อันเนี้ย ราคาถูกคุ้มราคามาก
อันนี้ต้องย้ำนะครับว่าเราเล่นกันสนุกสนุก
นะครับ
เมื่อกี้ต่อกันนะคุยกันนะบอกว่า
อืม
เออ มันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องเขาเรียกอะไรดี ใส่ใจกับความไอ้นี่มันเยอะ เราแปะสติกเกอร์ไปเรื่อยเราค่อยๆประกอบไปเรื่อย
อืม
อาวุธสำคัญครับที่เราสองคนอยากแนะนำนะครับ จริงๆแล้วมีด้วยกันอยู่สองชิ้นแต่ว่าชิ้นสำคัญคือ
คือ คือ
cotton bud ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
เวลาเวลาเราประกอบสติกเกอร์ลงไป เมื่ออยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วครับ
ใช่
ค่อยๆเอา cotton bud ครับลูบ
อ่า
เขาให้มันสนิทขึ้น
มันจะทำให้ตัวกาวในสติกเกอร์เนี่ยติดแน่นยิ่งขึ้น
สัมผัสกับตัวเนื้อพลาสติกมากขึ้นนะครับ กับอันนึงสำหรับคุณพ่อคุณแม่
ถูกต้อง ใช่
ครีมหนีบ <laughs> ครีมหนีบครีมหนีบแหลมแหลมอ่ะเพราะว่าเวลาเราแปะครับ
เออ ใช่
มันจะต้องมีความพอดีนิดนึง
อืม
อ่า ก็อันนี้อันนี้ก็สามารถเป็นกิจกรรมภายในครอบครัวเล่นกับน้องๆเขาก็ได้
ต้อง ใช่คือไม่ผมว่ามันเล่นได้ทุกวัย
เออ
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับเล่นได้จริงๆแล้วเนี่ยพอมีฐานนะ
ครับผม อ่า
มีชื่อนะ
ครับ
นะมี Banana Arm นะครับได้
อ่า
Orange Arm
ออนอาร์มใช่
ดูดีเลยนี่คุณผู้ชมดูดิฐานมันเขาจะมีชื่อให้ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ
อ่า
เนี่ยตรงฐานเนี่ยนะครับจะมีฟอนต์มาเออเนี่ยก็
ครับผม
Orange นะครับ
ใช่ครับและอันเนี้ยก็จะฝึกให้น้องๆครับเขามีสมาธิด้วยในการที่เขาต้องค่อยๆแปะ
เนี่ย ใช
ค่อยๆตั้ง่ใจแปะอย่างประณีตเพื่อให้มันอยู่ในกรอบในร่อง
คือมันมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ทักษะในการประกอบเยอะ
เออ
เออ
นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเอ้ยเป็นอะไรที่น่าสนใจว่ะ
น่าสนใจอันนี้เพิ่งเคยจับครั้งแรกเลยนะ
อันนี้อันนี้เออเหมือนกันกำลังจะพูดเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะมองแบบแหม
อืม
ซุงหรือเปล่าซุงซุงซุงหรือเปล่าไม่ได้ซุง
อ่า ใช่
จริง
จริง
เออนะครับผม
ไม่ไม่ไม่เอาต่อนะซูงเลย
ผมซุง <laughs> ส่งหรือเปล่าเมื่อกี้ผ่านไปแล้วกับคาเมนไรเดอร์
อันนี้ประกอบให้ดูสองตัวก่อนนะเพราะว่านี่ยังมีกล่องใหญ่ที่ต้องเอามาแกะ
ครับผม อ่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นเส้นทางชีวิตไม่รู้ว่าเซียนจะพลิกผันหรือเปล่าด้วยนะ
กลัวมากว่าจะโดนเปิดลายหรือเปล่า
อันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เราสองคนเคยเห็น
จริง ถูก
อันนี้ถือว่าเป็นการเอาสอง product ที่ได้รับความนิยมสูงมากไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์เซนไตรวมถึง kamen rider เนี่ยชื่อนี้เนี่ยคนไทยเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วไม่ต้องน้องๆหนูๆหรอกรุ่นเราก็รู้จักกันดี
ครับ ครับ ใช่ อืม ถูกต้องครับ
นะฮะเพราะว่ากระแสมีมาทุกปีนะครับ
คราวนี้ SMP อ่านะครับผมจะเป็นของหุ่นซูเปอร์เซนไตนะครับก็จะ
อันนี้ขบวนการอะไรครับเซียนครับ
gaoranger ครับอ่าซึ่งแน่นอนว่าเราจะรู้จักก็ตัวหลักของเขาก็คือกาโอคิงนะครับแล้วก็เหล่าสรรพสัตว์ของเขา
อ่า ใช่ อืม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอันเนี้ยที่เอามาเนี่ยนะครับจะเป็น gao hunter
อ๋อเป็นหุ่นตัวรองแน่
อ่า ใช่ซึ่งจะมีทั้งหมดสามกล่องด้วยกันนะครับก็คือ
อ๋อคือสามกล่องนี้รวมเป็นตัวเดียวเหรอ
ถูกต้องครับ
ผมก็งงว่าเซียนซื้อมาทำไมเยอะแยะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันคือสามตัว
อ๋อ ซื้อเหมือนกันมาทุกกล่อง
มันไม่ใช่มันมีเบอร์หนึ่งมันจะเขียนอยู่นี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อ๋อ อ๋อนี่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 ข้างบนนี่มีเบอร์นะฮะมี
ใช่นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดพูดเป็นภาษาไทยๆเลยก็จะมีนี่ฮะมีตัวกาโอวูฟอ่าโอเคกาโอแฮมเมอร์เฮดนี่คือฉลามหัวค้อน
number อยู่ ครับผม
แล้วก็แน่นอนนะครับกับตัวกาโอเกเตอร์ก็คือตัวจระเข้นั่นเอง
alligator ครับผม
อ่ะกล่องเหมือนเดิมคือเขาเป็นเหมือนกับ
อารมณ์ candy toy นะสายสายเก็บกล่องอาจจะเจ็บช้ำหน่อยนะครับ
open เพราะว่าเขาให้เราสามารถเจาะลงไปตรงนี้แล้วแกะออกมาเลย
แต่จริงๆอ่ะถ้าอยากเก็บจริงๆอ่ะคัตเตอร์ก็ได้นะฮะฟืด
เออคัตเตอร์ลองเกี่ยดูเฮ้ยเฮ้ยว่าแล้วลองไหมเอาเอาคัตเตอร์มาหน่อยดิเอาคัตเตอร์มาหน่อยดิ
ฟืดนะฮะ นั่นไงอะไรคัตเตอร์นะฮะ ทีมงานขอคัตเตอร์หน่อยครับได้ครับพี่ครับ
เอาโอ้โหขอบคุณมากครับอุ้ยทีมงานเราเยอะนะโอ้โหเราเราสุดยอดว่ะ
ครับผม ครับ ครับ
<laughs> รูดไปเลยซึ่งจริงๆแล้วฮะมันรูดปื๊ดเดียวเลยเพราะว่ามันอยู่ตรงรอยตะเข็บพอดี
ใช่
นี่ฮะเรียบร้อยออกมาสวยงาม
โอ้โหแกะกล่องออกมานี่มันจะเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม
โอ้
นี่
อ๋อมันเป็นแผงสัตว์เลยอ๋อใช่เพราะมันแต่ละตัวก็คือตัวนั้นๆเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เอาละฮะพี่อิ๋วฮะเทป
กล่องใครกล่องมัน
เทปนี้นะฮะจะยืดยาว
ครับผม
<laughs> โอ้ของผมมีใบปิดสองใบเลยฮะเพราะตัวสองฮะ
เหมือนกันเหมือนกันครับ
จะเป็นตัวของจระเข้นั่นเองนะฮะ
เออจุดเด่นก็คือเขามีการทำสีมาให้เป็นบางส่วน
โอ้นี่คือจุดเด่นของเขาจริงๆครับเขาแต้มสีมาให้แล้วคุณผู้ชม
ใช่เนี่ย
เขาแต้มสีมาให้แล้วนี่
เห็นไหม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเป็นชิ้นมาให้ดูอีกทีนึง
เออ
นะครับแล้วก็มีสติกเกอร์ให้ผมแค่นี้เอง
ใช่มีสติกเกอร์จำนวนหนึ่งนะฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราลองมาต่อกัน
เออ
โอเคฮะเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห
โห
ใช้เวลาต่อโหดเหมือนกัน
โหดเหมือนกันนะขนาดสองคนช่วยกันต่อเนี่ยคือตอนแรกเนี่ยไอตัวหมาป่า
อ่า
กับตัวฉลามหัวค้อนเนี่ยยังรู้สึกว่าแบบเอ้ยกิ๊บกิ้วธรรมดา
อ่า สรุปว่าอย่างนี้นะฮะ
เจอพี่เคเข้าไป
โอ้โห สรุปตามนี้เลยนะครับ สองตัวนี้จะเป็นกล่อง A หรือกล่องหนึ่ง
อ่า
ส่วนอันนี้จะคือสองกล่องนะครับ
อ๋อ
อ่า เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะโหดหน่อยนะครับผม
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดใครซื้อกล่องสองไปก็อาจจะได้จระเข้ครึ่งตัว
ใช่ แล้วก็เลยดึงต่อจริงจริงโอเค
<laughs> เออ
เมื่อมาวันนี้นะฮะ ก็เรามันคืออย่างนี้ ตัวต้องบอกก่อนว่าข้อความเจ๋งของตัวโชคุกันเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของการเอามาแบบประกอบร่างการดีไซน์ที่ออกมาแล้วสีสันแบบสดใส
คือจริงๆแล้วเนี่ยสีที่คุณผู้ชมเห็นนะครับอย่างเช่นเนี่ยตัวหมาหมาหมาจิ้งจอกหมาป่าเนี่ยมันจะมีสีน้ำเงินนะฮะ
อืม อืม อืม
รวมถึงแบบสีต่างๆเนี่ยคือ
ครับ
อย่างหางเนี่ยคือเขาทำสีมาแล้วในแผง
เนี่ยหลังหลังของตัวจระเข้นะครับ เนี่ยคือทำสีมาให้หมดเลย
ใช่
ที่เจ๋งคืออย่างนี้ฮะจำอาวุธลับของเราได้ไหมครับ
ครับผม
cotton bud นั่นเองนะครับ cotton bud เนี่ยสำคัญมากฮะ
ใช่
เราถูตรงนี้ฮะ ตรงสติกเกอร์ดูสิครับ มันนูนต่ำขึ้นมาสวยเลย
ใช่เนี่ยอย่างหลังหลังหมาที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหม่
ใช
คือแบบว่าเห็นไหม
อ่าของผมก็ผมผมก็ตรงตรงตรงนี้นะเนี่ย
เนี่ย เรียบเนียน
ใช่แล้วมันจะดูสวยมากเลย
นะครับ เอ้ยโอเคนะผมว่าต่อให้เราไม่ติดสติกเกอร์เนี่ยคือแบบมันก็ยังดูดีเพราะว่าทางตัวเขาเนี่ยเขามีการแยกแผงแยกสีมาดีประมาณนึงแล้วรวมถึงจุดสำคัญสำคัญยกตัวอย่างเช่นนี่นะฮะบริเวณหัวของฉลามหัวค้อนเนี่ยจุดนี้ก็คือทำสีมานะครับรวมถึงหางนะเห็นเป็นสีเงินเงินนี่ก็ทำสีมาแต่ว่าครีบตรงนี้นะครับคือสติกเกอร์นะเนี่ย
นะฮะ เออ ครับ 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 อ่า ก็เลยคุยกันกับพี่อิ๋วฮะ แล้วก็มองว่าให้มองเขาเป็นพลาสติก kit
มันคือพลาสติก kit เลยแหละ
ใช่ ถึงแม้มันจะอยู่ใน
อืม
circle ที่คนอาจจะมองว่ามันเป็น candy toy นะ
ใช่
แต่ว่าการตัดการประกอบเนี่ยใช้ทักษะเนี่ยเรียกว่าประมาณพลาสติกประกอบ
ใช่
ที่เราเล่นกันเลยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันหูนี่ขนาดช่วยกันสองคนนะ
ครับ
ยังแบบยังค่อนข้างใช้เวลาโดยเฉพาะจระเข้เนี่ย
โอ้โห ทั้งตัวเลยฮะเนี่ยฮะ
นานมาก
ใช่ครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเป็นตัวกันเลยดีกว่า
ๆเฮ้ยอยากเห็นประกอบเป็นตัวไงครับเซียน
ถอดหางออกมาก่อนนะฮะ ตามคู่มือ
อ๋อก็คือดึงสลักนี้ออกมาด้วย
ใช่แล้วฮะ เสร็จแล้วคราวนี้
คือไอตัวจระเข้ที่ใหญ่สุดเนี่ยจะเป็นแกน
ใช่ครับผมถูกต้องเลยฮะ แล้วนี่และนี่คือส่วนขาให้เรากางออกมาปึ๊บปั๊บ อ่ากางออกมาอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วงานนี้ปุ๊บตรงขาของจระเข้ฮะ ลงมาฟึบ
เฮ้ย
ลงมาฟึบที่เราประกอบ
โอ
อ่า
้เอากล้องดูหน่อยเอากล้องดูหน่อยเซียน
นี่ฮะ
เอ้ยนี่ยืดลงมาเป็นงี้แล้ว
เริ่มเป็นส่วนแล้ว ใช่ จากจากที่เขาอ่ะกางเก็บไว้เมื่อกี้นี้ตรงลักษณะอย่างนี้
เออนี่
เออ แล้วค่อยออกมาอย่างนี้
จ
เอื
ด
อ อย่างนี้
เนี่ยโห
ใช่ครับผมแล้ว
เฮ้ย mechanic มันใช้ได้นะ
แล้วแล้วตรงนี้อ่ะตรงข้อตรงนี้มันจะแตกต่างจากเอ่อของเล่นโดยทั่วไปของเล่นไอ้นี่ครับเพราะมันเป็นพลาสติก kit มาเลยนี่ไง
โอ
เป็นส่วนขาเขาทำ mechanic เอาไว้ให้แล้ว แล้วตรงนี้พอยื่นอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะสามารถ
้
กางขาได้สูงสูงขึ้นมาอย่างนี้ไง
อ๋อเฮ้ย action มันโอเคนะ
ใช่ครับผม
action มันโอเคเลย
อ่าพอเราพอเราได้มาทรงนี้เสร็จใช่ไหมฮะนี่อันนี้กางมารับอย่างนี้ปุ๊บ
อ่า
อ่าตรงนี้ก็คือเท้าของเขานั่นเองฟึบ
อ๋อนี่เท้าเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับฟึบเป็นเท้าของอ่าตัวของ
อ๋อเท้าของพี่เค
ใช่ครับซึ่งอันนี้นะครับเราหัวจระเข้ใช่ไหมฮะ
หงายไปปึ๊บ โอ้ เอาเหรอหัวมันอยู่อ๋อหัวมันอยู่ตรงนี้
อ่าอ่า ใช่หัวที่มันลงสีให้ที่ผมบอกพี่อยู่อะ
ตอนแรกหัวหัวหัวพี่เคเขาอยู่อย่างนี้ฮะพอพับลงมาปุ๊บ พับลงมาเป็นงี้ปุ๊บอ่ะหัวหมาป่าก็จะโผล่มานะครับแล้วให้เรางัดคางฟืบเนี่ยหน้าหุ่นมันก็จะโผล่มาอย่างนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ตรงนั้นเอานั้นกลางขึ้นมาได้อ่า
โอ้เจ๋งว่ะ อ่า แล้วอันเนี้ยคือผมไม่รู้คุณผู้ชมจะเห็นชัดไหมเนี่ยหัวนี่คือเขาทำสีมาให้แล้วนะ
ครับผมใช่ครับ
ลูกกระตงลูกกระตาอะไรเงี้ยคือทำสีมาแล้ว
อ่าส่วนส่วนมือ
อันนี้คือไงฮะมือจะสั้นมอต้ออย่างนี้
มือ <laughs> ไม่ใช่สิมือมือมือคือขาหน้าเขาครับขาหน้าของจระเข้พลิกมา
เออยังไงยังไง อ่า ก็คือลำตัวทั้งหมดเนี่ยก็คือพี่เคเลยทั้งตัว
ใช่ใช่นี่ฮะเรียบร้อย
อ่า
นี่คือส่วนของตัวมันคือเอกลักษณ์ของโชคุกัน
เออ
ในการที่จะดีไซน์ออกมาทุกอย่างแล้วสามารถนำไปประกอบได้อย่าง
ดีว่ะมันกัดไตอ่ะมันกัดไต
วัดกระไตใช่ครับอ่ะทีนี้ประกอบประกอบแขนได้แล้วนะครับหนึ่งข้างแล้วตอนนี้
ว่าแล้วสลักที่มันเอาไปต่อแขนมันคืออันไหน
รูนี่ครับ
อ๋อรูนี้เหรอ
ใช่ครับผม นี่เขาต่อข้างข้างนี้
ต่อข้างนี้
ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้อ่า
อ๋อนี่ได้แล้วหนึ่งแขนต่อไปจื้อ คือ
ไอาย
เฮ้ย
เท่นะครับเท่ดี
นี่ งอได้ถึงขนาดนี้เลย
เออเขาทาง mechanic มาดีมากครับพี่อิ๋ว
เฮ้ยเจ๋ง
อ่ะโอเคเราถอดหางก่อนนะฮะ
เกินปุยมุย
แล้วเราก็โอ้อันนี้เป็น mechanic ดึงด้วยครับ
อ่าใช่
เป็น mechanic คันชักครับคือนี่ฮะ
อ๋อ
เอ้ย
เป็นไงล่ะ
ตอนคุณประกอบคุณก็เห็น mechanic นี้ใช่ไหม
ใช่
เท่ว่ะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บนะฮะพอหลังจากถอดออกมาแล้วใช่ไหมครับให้เราบิดแขนเข้ามาหันฝั่งนี้เสร็จแล้วหลังจากนั้นปุ๊บ อ่าพับ พับปีกของเขาให้ชนกัน
อ่า
เพื่อเพื่อให้ความเรียบร้อยอ่ะอย่าลืมนะครับว่าโลโก้โลโก้ตรงนี้ต้องอยู่ข้างหน้านี้เหมือนกันนะครับ
โหแต่ เจ๋งว่ะ อ่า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 
อ่าเสร็จแล้วอันนี้ปุ๊บก็อ๋อเราก็จะได้เท่ากับว่าเราจะได้แขนข้างนี้เลยอย่างง่ายเลยครับ
อ๋อไอ้นี่ทำง่ายกว่าอีกเพราะว่าแค่ดึงออกมาแล้วก็พับคีบปึ๊บปึ๊บ
ใช่ครับ ถูก ถูกต้องแล้วเราใช่แล้วอันนี้ต่อเลยฮะ
เอาหางออก แล้วก็ต่อ เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย โอ้โห
อ่าแล้วอันนี้ปุ๊บอ่าแล้วนี่ฮะการเก็บรายละเอียดครับสุดท้ายตรงนี้ฮะที่เราอ่าเห็นแปะด้านหน้าของตรงหัว
เออมันเอาไปทำอะไร
สิงโตฮะ
อ๋อ
ไอ้หัวของจระเข้
นี่
ครับผม
เฮ้ยคุณผู้ชม มันโอเคอยู่นะ
ใช่ฮะแล้วจริงๆแล้วอ่ะหรือว่ามันจะเป็นอาวุธของเขาได้ด้วยนะฮะก็คือสามารถเอาให้เสือเนี่ยมาคาบหรือมาถือได้เอ้ยไม่เสือเนี่ย
มาคาบอ่า อ่าหมาป่าเอาหมาป่ามาคาบได้นะครับเป็นดาบโหอันนี้คือจริงๆแล้วทำแค่ต่อดิบแปะสติ๊กเกอร์นะยังเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะเพราะอันนี้คือเต็มตัวแล้วยังเหลืออาวุธนะครับเดี๋ยวมาดูว่าอาวุธของ
เอาหมาป่าหน้า ใช่ครับผม
gao hunter เนี่ยเป็นยังไงเราสามารถดึงดึงเดือยที่ถูกซ่อนอยู่เนี่ยมันคือเดือยแบบกลมๆอย่างนี้ คือมันสามารถพับเข้าไปอย่างนี้ได้นะฮะเดี๋ยวดูนะ นี่ มันสามารถแบบพับเข้าไปอย่างนี้ พับเข้าไปซ่อนเข้าไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็สามารถดึงออกมาเวิร์บอย่างนี้นี่เพื่อถืออาวุธ
ครับ <coughs> ใช่ฮะ
นี่มันเหมือนแบบลักษณะเหมือนฉลามคาบ
และตอนนี้ฮะพอจะถืออาวุธใช่ไหมครับเราก็จะใช้วิธีการแบบหลอกนิดนึง
ใช่
ก็คือเราจะเสียบอันนี้ที่เป็นตรงคีบเขา
ใช่
งอลงมา
คีบคีบหาง
ครับผมอันนี้จะเป็นตัวที่เราใช้เสียบเป็นเหมือนกับเขาถือด้านตูด
อ่าเสียบเข้าไปก่อน
ใช่ฮะเขาก็จะมีเดือยโผล่ขึ้นมาตรงนี้
ใช่
แต่หลังจากนั้นปุ๊บเราเอาด้านนี้ฮะ
เสียบเข้าไป
ต่อเข้าไป
อ่า
อย่างนี้
โอ้โหทุกชิ้นนี่คือมันถูกคิดมาแล้วนะมันเจ๋งเดียวนะไอ้พวกงานหุ่นเหล็กนี่
ถูกต้องครับแล้วก็หลังจากนั้น ใช่ฮะแล้วก็นี่ฮะดาบของเขาก็เสียบเข้านี้ ถูกต้องฮะ
โอ้แล้วมันถือท่านี้ได้แสดงว่าข้อต่อมันโอเคอยู่นะ
ไม่ข้อต่อเนี่ยความเจ๋งคืออย่างนี้ตอนที่ผมประกอบส่วนตัวใช่ป่ะพี่อิ๋ว
อืม
มันมีข้อเว้ยเนี่ยมันสามารถ
อ่ามันกึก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 
นี่
เออเออ
การเคลื่อนไหวตรงนี้ตรงข้อนี้สำคัญมากครับมันอิสระมากเลย
เฮ้ย เออจริง action มันดีอยู่
อ่า <coughs> เสร็จแล้วนี่อ่ะพอเราจบตรงนี้ใช่ไหมครับสมมุติว่าพอให้เขาถืออาวุธอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าโอ้มันใหญ่และเกะกะ
อืม
ถอดออกมาก่อน เดือยชิ้นนี้ <coughs> ที่มันแถมมากับส่วนหัว
อืม
ของจระเข้
ครับ
จะมาถูกใช้งานตอนนี้ครับ
มันใช้ยังไงฮะ
นี่คืออาวุธของเขาถูกไหมฮะ
อ่า
อ่านี่คือเดือยเราเอาใส่เดือยไว้อย่างนี้
โอ้เสียบเข้าไปงั้นได้เลย
ใช่ครับแล้ว
แล้วก็เหน็บไปกับตรงไหนฮะ
ด้านหลังตรงนี้ครับ
และไอตัว ขาหน้าของจระเข้ที่ดูไร้ประโยชน์เนี่ยมันจะเป็นตัว
จะประคองจะประคองไอ้นี่ไว้
เป็นตัวประคองด้านหลังอ๋อเนี่ยเขาคิดมาด
อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ
ี
gao hunter ครับ
อ่ะ
โชคุกันโมเดลลิ่งโปรเจกต์
ถูกต้องครับซีรีส์ เอส เอ็มพี
โอ้โหผมแบบเอ้ยบ้าบอไม่เคยลองเลยไม่นึกว่ามันจะสนุก
นะฮะ คือจริงๆลายหุ่นเซนไตเนี่ย มันมีรวมๆแล้วมันมีกี่ลายนะเซนมี ดี เอ็กซ์
โอ้ ดี เอ็กซ์ คือที่สุดละกัน ดี เอ็กซ์คือที่สุดของของไออ่าของเล่นของเขา
อ่า ด้วยขนาด
ด้วยขนาดด้วยการเล่นอะไรต่างๆซึ่งทำมายาวนาน
ด้วยอะไรต่างๆใช่
แต่ตอนนี้เขาเริ่มมีลายใหม่เป็นลายที่ทำมาเป็นเหล็ก
เอาเป็นว่าไอ้ลายที่ดีไม่ว่าจะ ดี เอ็กซ์ ก็ตามหรือว่าเป็นลายเหล็กก็ตามเนี่ยอย่าง
อ่า
ดี เอ็กซ์ เนี่ยแน่นอนว่าถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยบางทีราคามันดีด
อ่าใช่
อ่าราคามันอาจจะตามหายากนิดนึง
ครับผม
นะครับส่วนไอ้ที่เป็นส่วนของโชโกคินที่เป็นเหล็กมีเหล็กผสมเนี่ยแน่นอนว่าราคามันก็ค่อนข้างสูง
อืม จะว่าอย่างนั้นด้วยก็ได้แต่ว่าตอนนี้พอมันเป็นพลาสติกประกอบอะ
อืม
ราคามันอะ พอจะหาซื้อได้
ใช่
และยิ่งถ้ามันเป็นอ่าไซส์แบบนี้แล้วเนี่ยราคามันก็จะยิ่งถูกลงไปอีก
ถูกต้อง
คือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเรามองเขาเป็นพลาสติกประกอบได้เลยฮะ แล้วก็ผมก็เพิ่งรู้สึกว่ารู้สึกเขาจะมีความต่างอยู่พอสมควรกับตัว
อืม
minipla หรือ super minipla ผมว่าเนื้อพลาสติกกับบางอย่างเนี่ยตัวของโชคุกันเนี่ยน่าจะออกมาเป็นแนวพลาสติก
เหรอ
kit มากกว่าในขณะที่อันนั้นอาจจะเป็นพลาสติกเล่นๆหน่อย
อืม
อันนี้โอ้โหแบบ
เฮ้ยคือมันมีความซีเรียสขึ้นนะ และแล้วพอเรามองมันน่ะกลายเป็นแบบคือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย
ใช่
candy toy ว่ะ
อืม
อะไรวะอันเนี้ยนะคุณนี่แค่ต่อดิบแปะสติกเกอร์นะฮะ
ครับ
เท่าทำเท่านี้เลยจริงๆใช่
ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับเขาเลยฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเป็นพลาสติกประกอบเนี่ยแน่นอนว่าช่องว่างที่จะทำให้เราเนี่ยทำสีเนี่ย มันมี
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำสีในการใช้ airbrush แล้วแบบอยากเก็บหุ่นเซนไตที่สวยงามไร้ที่ติเพราะฝีมือของตัวเองเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ผมว่า SMP เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดี
ใช่
ที่น่าลอง
ทรงเขาดีเขาดีไซน์ออกมาดีมากครับอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นอ่ะอาจจะแบบดูแล้วเหมือนข้อพลาสติกประกอบซ้อนกันแค่นิดเดียวเนี่ยแต่ความทรงพลังของเขาคือการที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้หรือขยับได้ในแบบที่เราต้องการเยอะ
ใช่ อืม ใช่
อ่าแล้วอย่างที่บอกฮะเขาเป็นพลาสติกเพราะฉะนั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องรับน้ำหนักอะไรเยอะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นข้อบางทีแกนบางแกนแค่นิดเดียวซ่อนไว้อยู่นิดเดียวอ่ะแต่มันทำให้เขาสามารถขยับได้เยอะแยะเหมือนที่เราโชว์เมื่อกี้
ถูกต้องแล้วก็ด้วยความที่มันสามารถเป็นแยกออกมาเป็นตัวแล้วเอามารวมร่างกันได้เนี่ยแน่นอนคนบางคนแบบเฮ้ยพี่โอ๊ตมีแค่ตัวเนี่ยมันไม่พอหรอกพี่
ครับ
ผมอยากให้มันมีจระเข้มีฉลามหัวค้อนมีหมามายืนด้วย
อ่า
ซื้อสองเซตด้วยราคาแล้วเนี่ย ผมว่าไม่หนัก
ครับ
ไม่หนัก
ใช่ เพราะว่าอย่างน้อยๆตอนนี้ราคามันอ่ะมันถ้าเทียบกันจริงๆแล้วมันก็จะตกอยู่หลักประมาณพลาสติกประกอบเลย
หนึ่งพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณซื้อสองเซตเนี่ยมันก็จะรวมแล้วมันจะได้ราคาประมาณ ดี เอ็กซ์
อืมแต่
เกือบเกือบจะได้ ดี เอ็กซ์ ตัวหนึ่ง
แต่คุณได้สองเซตนะอันเนี้ยคือขึ้นอยู่กับว่าจะเอาไปทำสีไหมแต่โดยโดยรวมส่วนตัวเนี่ยอย่างคนไม่มีเวลาเงี้ย
อืม ครับ
นิดหน่อยได้อย่างเช่นพาสีเทาเอาไปพ่นให้มันเงินหน่อย
อ่า
แค่เนี้ยมันก็จะดีดละ
ใช่หรือบางสิบางส่วนที่อยากให้ทองงั้นเราทำทองไปเลย
ใช่เพราะว่าเขาแยกเขาแยก part มาดี
ใช่
อย่างไอ้ค่าสีข้างฉลามเนี่ยเหลือจะเชื่อ
ครับ
เนี่ย เห็นปะคือเขาทำสีมาเขาแยกสีมาให้แล้วมันอยู่ที่ว่าเราจะเอาไปทำ
ครับ อ่า
ไหมแต่ถ้าไม่ทำผมก็ยังมองว่ามันเป็นงานพลาสติกประกอบต่อดิบที่สวย
ครับแล้วเราก็สามารถที่จะไปจัดท่าเขาพอเขาเป็น action ได้ด้วยคือเขาสามเขามีข้อต่างๆจุดต่างๆส่วนประกอบต่างๆที่แตกต่างจากลายอื่นๆมี
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยอาจจะเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่ง
อ่า
นะครับโอ้โหนี่ถือว่าอุ้ยน่าสนใจพี่หิว
คือวันนี้ก็ถือว่าเราได้รีวิวครอบคลุมนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Kamen Rider นะฮะอย่าง
อืม
Sodo Chronicle นะครับผมรวมถึง
ครับผม
โชคุกันโมเดลลิ่งโปรเจกต์นะครับในส่วนของหุ่นเซนไตนะ
อัน ครับผม
อันนี้นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมกับเซียนเนี่ย
อ่า
ได้จับลายนี้จริงๆจริง
ไม่ได้ว่าจริงๆนะคือเราไม่เคยไอ้นี่จริงๆเลยพอมาลองแล้วเฮ้ยเพลินอยู่นะฮะมันได้มันมันมันได้มันได้
เพลินเพลิน
feeling อย่างที่บอกเลยประกอบ
อันเนี้ยถ้าจะให้ผมแบ่งเกรดนะ ผมว่าอันเนี้ยเด็กได้
อืม
ผู้ใหญ่ถ้าอยากจะทำสีได้ อยาก repaint ได้
อ่า ได้
แต่อันนี้เนี่ยอาจจะต้องแบบเป็นเด็กที่โตหน่อย จะไม่ใช่แบบน้องๆหนูๆแบบประมาณ สี่ห้า ขวบอะไรเงี้ย อันเนี้ยไม่น่าจะเหมาะ เพราะว่ามันมีความมันด้วยด้วย mechanic ของตัวมันอ่ะมันมีความยากในการประกอบอยู่ประมาณหนึ่ง
ครับ อืม
เออไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนที่เยอะที่เล็กอ่ะเด็กเล็กเนี่ยไม่ควรเล่น อาจจะต้องน้องๆที่แบบโตนิดนึงสิบขวบ มีคุณพ่อประกอบประกบอะไรเงี้ยได้
ปฏิเสธไม่ได้ว่าบางชิ้นส่วนมันจะค่อนข้างเอ่อต้องการแรงในการบีบ
ถูกต้อง
คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องอยู่ช่วยกันแล้วกัน
ใช่ใช่
กับอีกบางชิ้นส่วนก็ละเมียดนิดๆคุณคือแต่ว่าในในคู่มือเนี่ยเขาอธิบายมุมมองดีนะครับอันนี้อาจจะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถหัดเป็นคนช่างสังเกตได้
อ่ะ ใช่
ถ้าเกิดประกอบร่วมกัน
ใช่
อันนี้ต้องลองดูนะฮะ
แล้วที่ต้องชมอีกอย่างหนึ่งคือ มีส่วนที่จำเป็นอันไหนที่จำเป็นต้อง undergate เนี่ย
อ่า
undergate มาให้
อ่า
อาจจะแบบไม่ต้องเสียเวลาไปขัดลบรอยอะไรเยอะ
ครับผม
สำหรับคนที่ทำสีนะฮะก็ด้วยราคาด้วยอะไรแล้ว
เออ
ผมว่าสอบผ่านทั้งคู่
อืม ครับผม
ในคนละ way นะ สุดท้ายก็ฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากสั่งนะก็
อ่า
Big One Intertrade นะครับลิงก์อยู่ที่
ครับผม
description เรียบร้อยแล้วนะถ้าเกิดถูกใจนะ
เย่เย่
ไม่ว่าจะเป็น Sodo Chronicle
ครับ
นะครับ รวมถึง SMP นะครับ รวมถึง Candy Toy ต่างๆ
อืม
มากมายที่ทาง Big One เนี่ยเขานำเข้ามาอย่างถูกลิขสิทธิ์นะฮะยังไงก็จริงๆแล้วของแท้ดีที่สุด
ครับ yes
นะครับผม
ครับผม